สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูก็จะมาสอน ในรายวิชา สุขศึกษาหนึ่งเรื่อง ระบบต่อมไร้ท่อ รหัสวิชาพ21101ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ครูผู้สอน นายดิกพงศ์สุวรรณวงศ์ เรามาดูว่าเรียนเนื้อหา แล้วนะครับนักเรียนจะต้อง รู้ในเรื่องของอะไรบ้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1อธิบายความสำคัญของระบบ ต่อมไร้ท่อ และหน้าที่การทำงานของต่อมไร้ท่อในร่างกาย 2. เขียนแผนภาพความคิดสรุปเกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อ 3. เห็นความสำคัญของระบบต่อมไร้ท่อที่มีต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่น ระบบ ต่อมไร้ท่อนะครับเป็น ระบบ ที่ผลิตสารที่เรียกว่าฮอร์โมนนะครับ เป็นต่อมที่ไม่มีท่อ หรือ รูเปิด จึงลำเลียงสารเหล่านั้น ไปตามกระแสเลือด ไปสู่อวัยวะเป้าหมาย เพื่อ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆฮอร์โมนจะทำงานโดยประสานกัน กับระบบประสาท นี่คือความสำคัญของ ระบบต่อมไร้ท่อ นักเรียนมาดูภาพ ตามกันนะครับว่าต่อมไร้ท่อ ต่างๆเนี่ยของคนเราเนี่ยในร่างกายมี ต่อมอะไรบ้างนะครับ ส่วนไว้ตรงจุดตรงนี้นะครับนักเรียนก็คือต่อมอะไรครับ ต่อมไพเนียลนะครับนี่คือต่อมไพเนียล ต่อไป ต่อมพิทูอิตาลีนะครับหรือเราเรียกว่าต่อมใต้สมองจะอยู่บริเวณส่วนตรงนี้นะครับ ต่อไป ต่อมไทรอยด์ นะครับ และอีกข้างหนึ่งก็คือต่อมพาราไทรอยด์นะครับ ถัดลงมานะครับก็คือต่อมไทมัส นี่คือต่อมไทมัสนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็เรียกว่าต่อมหมวกไตนะครับตรงนี้ต่อมหมวกไตนะครับ ต่อมหมวกไตนะครับ ต่อไป ตรงนี้เป็นตับอ่อน เป็นตับอ่อน แต่ถ้า ใน เพศหญิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรังไข่ นะครับเพศหญิง อันนี้เป็น และก็ถ้าเป็นเพศชาย นะครับก็จะเป็นอัณฑะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต่อมเพศนะครับแต่ว่าต่อมเพศเนี่ยเขาจะแยกของเพศชายและก็เพศหญิงนะครับ นี่คือภาพ นะครับแสดง จุดบริเวณที่อยู่ของต่อมต่างๆในร่างกายของคนเรา ทีนี้มาดูกันว่าต่อมแต่ละต่อมเนี่ย ทำหน้าที่อะไรนะครับ ต่อมใต้สมองเนี่ยจะอยู่เมื่อกี้เราดูจากภาพเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะอยู่ในกะโหลก ศีรษะบริเวณใต้สมอง นะครับมีหน้าที่สำคัญหลายอย่าง เช่น สร้างฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโต ของร่างกาย และกระดูก และสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้น ทำให้ปัสสาวะเป็นปกติ และการบีบตัวของมดลูกในเพศหญิงขณะคลอดบุตรด้วย และก็นอกจากนี้ก็ทำหน้าที่ ควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่นๆ เช่นต่อมอะไรบ้างครับนักเรียนมีต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไตนะครับรวมไปถึงควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ของเราด้วย นี่คือหน้าที่ของต่อมใต้สมอง ต่อไป ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์นี่ก็ จะตั้งอยู่ด้านหน้าของลำคอ มีลักษณะเหมือน ผีเสื้อ ทำหน้าที่ หลั่งฮอร์โมน ที่เราเรียกว่าไทรอกซิน ฮอร์โมนชนิดนี้ก็จะมีความสำคัญต่อเรานะครับ โดยการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ให้ดำเนินไปได้อย่างเหมาะสม 3ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยนะครับจะเป็นต่อมเล็กๆนะครับ จะมีอยู่ใน4ต่อมนะครับ ตั้งอยู่ด้านหลังต่อมไทรอยด์นะครับ ก็จะทำหน้าที่ สร้างฮอร์โมน พาราฮอร์โมนที่ควบคุมปริมาณของแคลเซียมในเลือดและรักษาความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกาย ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ต่อไป4นะครับต่อมไทมัสนะครับต่อมไทมัสนี้ก็จะตั้งอยู่ในส่วนอกส่วนบน นะครับในวัยเด็กเนี่ยต่อมนี้เนี่ยนะครับจะมีขนาดใหญ่ แต่เมื่อมีอายุ มากขึ้น ก็จะเล็กลงนะครับเล็กลงและก็จะฝ่อไปในที่สุด ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ต่อไปต่อมหมวกไตนะครับต่อมหมวกไตเนี้ย ก็จะอยู่ บนส่วนบนของไต ทั้งสองข้างนะครับก็จะมีข้างละ1ต่อม ลักษณะของต่อมหมวกไตนี้ก็จะเป็นก้อนสีเหลือง มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอะดรีนาลีน เพราะทำไมครับเมื่อเวลาโกรธ หรือว่ากลัวเนี่ย ต่อมนี้ก็จะผลิตฮอร์โมน ออกมามากกว่าปกติ ทำให้ร่างกายเนี่ย มีแรงมากขึ้นพร้อมที่จะสู้หรือว่าวิ่งหนี ต่อไป 6ตับอ่อน ตับอ่อนนี้จะอยู่ด้านหลังกระเพาะอาหารนะครับนักเรียน มีหน้าที่หลักๆอยู่2อย่างก็คือ 1. ช่วยย่อยอาหารและก็ 2. เป็นต่อมไร้ท่อช่วยผลิตฮอร์โมน ในการช่วยย่อยอาหารทำอย่างไรก็คือตับอ่อนเนี่ยนะครับนักเรียนก็ช่วยย่อยอาหารโดยการสร้างเอนไซม์ แล้วก็ส่งไปช่วยย่อยอาหารที่ลำไส้เล็ก โดยมีเอนไซม์ไลเปส ช่วยย่อยไขมัน แล้วก็เอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยแป้ง เอนไซม์ทริปซินช่วยย่อยโปรตีน ให้เป็นกรด อะมิโน หน้าที่อย่างที่สองเนี่ยเป็นต่อมไร้ ท่อช่วยผลิตฮอร์โมน ก็จะผลิตฮอร์โมนเนี่ยหลายชนิด แต่ว่าโดย ฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดก็คือ ฮอร์โมนอินซูลิน เพราะว่าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็ทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ต่อไป7ต่อมเพศ ต่อมเพศเนี่ยนะครับ ถ้าในเพศชายเนี่ยนะครับ ก็คืออัณฑะ เพศหญิงก็จะคือรังไข่ มีหน้าที่สำคัญสองประการคือ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ และ สร้าง ฮอร์โมน ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต ของอวัยวะสืบพันธุ์ และควบคุมลักษณะเด่นของเพศ ฮอร์โมนที่สำคัญ ได้แก่เทสโทสเตอโรน ในเพศชาย เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในเพศหญิงนะครับ ต่อไป8ต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียลเนี่ยนะครับเป็นต่อมเล็กๆเป็นรูปไข่นะครับ ตั้งอยู่ในสมอง จะมีหน้าที่ เหมือนตัวกลางที่ทำไมครับรับ รู้ความยาวของ กลางวันและกลางคืน และส่งสัญญาณในรูปของฮอร์โมน เมลาโทนิน ไปยังระบบต่างๆเมื่อแสงสว่างผ่านเลนส์แก้วตาไป ตกกระทบกับจอรับภาพบริเวณส่วนหลังสุดของลูกตาที่เรตินา ที่มีใยประสาทมาเลี้ยง แล้วก็จะส่งกระแสประสาทไปที่ศูนย์รวมเส้นประสาทที่อยู่เหนือใยประสาทที่ไขว้กันเหนือสมองนะครับ ต่อไปให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำลงใน กระดาษ A4 นะครับหรือในสมุด นักเรียนควรมีสมุดไว้ด้วยนะครับในวิชานี้ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดนะครับสรุปความรู้เกี่ยวกับ ระบบต่อมไร้ท่อ นะครับ ให้เรา บอกว่าระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยนะครับ ต่อมไร้ท่อที่สำคัญในร่างกายเรามี อะไรนะครับและก็มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนจดทันนะครับ ต่อนะครับ แล้วก็ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียน หน้าที่ 21 ถึง 24 ให้นักเรียนเนี่ยทำลง ในหนังสือเรียนสุขศึกษานะครับ สำหรับ การสอนออนไลน์ในรายวิชานี้นะครับ คุณครูก็ขอจบ การนำเสนอบทเรียน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ